ท่านผู้ชมที่เคารพครับสารจากสวนวันนี้จะพาท่านผู้ชมไป
ไก่อยู่ใน
ดูชีวิตของ ผู้เกษียณ
บางตัว
ไปดูที่ว่าหลังเกษียณแล้ว อยู่อย่างไรจึงเป็นสุข ไปพบกับชีวิต
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หลังเกษียณของคุณครูสุวรรณ ธิบูรณ์บุญนะครับ
<laughs>
ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจ
ไปแล้ว
ก็เลยจะนำคุณผู้ชมไปชมดู
ข้าวงามมากเลยปีนี้
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกษียณของเพื่อนข้าราชการทุกกระทรวงทุกวงกรม ไปดู
ครับนี่ก็เรียนฝาก
อยู่อย่างนี้ก็มีสุข นะครับ พบกับบรรยากาศ
ท่านข้าราชการครู
ที่บ้าน
หรือข้าราชการที่
คุณสุวรรณธิบูรณ์บุญ
ชม
นี่เอาบรรยากาศหน้าบ้าน คุณครูสุวรรณ ธิบูรณ์บุญ <laughs> เอามาให้ดู เป็นบรรยากาศหน้าบ้านที่ น่าอยู่น่าอาศัยมากเลยเพราะว่าอยู่ท่ามกลาง ป่าข้าว นะ เนี่ยป่าเรียกว่าเป็นป่าข้าวนะเพราะมันมีข้าวเขียวงาม รอบทิศเลยนะครับ ต้นไม้สูงใหญ่ก็มีด้วยนวล <laughs> คือเป็นธรรมชาติที่น่าอยู่ท่านที่เคารพ คนที่เป็นข้าราชการเดือนนี้เกษียณ แล้วทำไมอยู่บ้านอย่างเงี้ย นะ บ้านไร่ปลายนาอย่างเงี้ยบรรยากาศดีมาก นะ <laughs> มันไม่มีอากาศที่เป็นพิษเหมือนอยู่ในป่าดงคอนกรีตนะครับ ดูในทุ่งข้าวยังมีไก่เลย
หลังบ้านข้าวงามมากเลย
ทีนี้มาดูบริเวณ รอบๆบ้านของคุณครูสุวรรณ ธิบูรณ์บุญนะครับ เห็นไหมทุ่งข้าวเขียว อยู่ว่า อยู่ตรงนี้ มันบรรยากาศที่น่าชื่นใจนะครับพอไปดูในบ้านนะเลี้ยงไก่ <laughs> นะไก่แจ้นะครับ สวยงามนะมี สีสันหลากหลายด้วยนะครับ ดูแล้วก็เพลินตานะ ไก่นี่ เป็นเพื่อนที่ดีนะ มันช่วยปลุกตั้งแต่ เช้ามืดทีเดียวนะเนี่ยไข่ให้
กินทุเรียนไม่
ได้ เอามาเป็นอาหารด้วยนะ
เลยสารสหาย
นะ เนี่ยบ้านคุณสุวรรณเนี่ยมีไก่ จำนวนมากทีเดียวนะครับ นะ เอาไว้เนี่ยนกก็มีด้วยเนี่ยนก
น่ารักน่ารัก เอานอนอยู่ในผ้าห่มก็มี
มันมี 3 ตัวนะอีก 2ตัวมันไปซ่อนอยู่ใน ใต้ผ้าเห็นไหม
มีกี่ตัวเนี่ยมีกี่ตัว
<laughs> ใต้ผ้าก็ยังไม่ออกมานะครับ
มันทำไมไปซ่อนอยู่ในผ้าล่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็น สิ่งที่จะลงใจที่หนึ่งนะนกเนี่ยทำให้เพลินนี่มาดูบ้างมาดู
ไม่ออกมาให้เห็นเลย เออ
คุณสุวรรณบ้างนะ
อารมณ์ดี
นอกจากมีทุ่งข้าว มากกว่า50ไร่แล้วนะ ข้าวถึงฤดูเก็บเกี่ยวเก็บเองแล้วก็มาสีเองนะ เก็บเองสีเอง <laughs> เรียกว่าเป็น บุคคลที่มีชีวิต ครบวงจร สมบูรณ์แบบในเรื่องของ สิ่งอุปกรณ์ในการดำรงชีวิตนะครับ เนี่ย เป็นเครื่องสีขนาดเล็กนะครับเป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะ เนี่ย มันนอกจากจะมี ความสุขมีความเพลิน ในชีวิตแบบพอเพียงนะครับไม่ต้องไป วิ่งว่อนอะไรให้มัน มากมายมหาศาลอะไร <laughs> ชีวิตของครูเกษียณ อย่างนี้ถือว่ามีความสุขแล้วนะครับนี่เครื่องสีขนาดเล็กเนี่ย นะมันจะ ทำให้ชีวิตเรา เป็นอยู่อย่างสมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์แบบนะ เนี่ยทำงานแล้วก็มีความเพลินนะ เพลินกับงานนะครับ ดูเครื่องจักรเครื่องสีข้าวมันทำงานเนี่ยมันแยกข้าวออก ทั้งข้าว ไม่หักเป็นข้าวที่หนึ่งมี
อันนี้เป็นข้าวอะไร ข้าว
ข้าวหักก็แยกไปอีกต่างหากปลายข้าวที่
อันนี้ข้าวที่หนึ่ง
ชิ้นเล็กๆ
แยกมาเป็นข้าวที่หนึ่งเป็นข้าวหัก เป็นปลายข้าว
อ๋อ ช่องนี้เป็นข้าวที่หนึ่ง
ข้าวไม่หัก ข้าวดี
ข้าวเม็ดดีไม่หัก ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวหัก อันนี้จะเป็น
ปลายข้าว
ปลายข้าว
แยกเป็นสามส่วน
ส่วนตรงโน้นจะเป็นรำโอ้แยกออกไปเป็น
รำ
3-4 ส่วนพอดี
ครับ
โอ้โหนี่เครื่องสี เป็นเขาเรียกว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ย
รุ่นเล็กครับ
เครื่องสีรุ่นเล็ก โอ้โห ถ้าเราตั้งใหม่นี่ชุดนี้ประมาณกี่หมื่นเนี่ย
ราคาบ่20,000 กว่าบาท
20,000 กว่า โอ้โหสุดยอดเลยแล้วเครื่องไหนเป็นเครื่องอะไร เครื่องไหนนู่น
ไอ้นั้นผมสีเป็นข้าว สีออกมา คือจะพยายามแยกไอ้ แกบพวกฟางพวกอะไรออกนะ
อันนั้นมันดีกว่าหรือไงเครื่องนั้นใหญ่กว่า
ตอนนั้นมันก็มันคนละแบบครับตัวนี้มันใช้ ตอนนั้นมันเป็นระบบหินขัด
โอ้โหเป็นชิ้นขาด
ครับไอ้นี่มันเป็นระบบ ไม่ใช่หินมันเป็น ไม่รู้ผมเป็นรูปเรียกระบบอะไรไม่รู้
อืม
มันคนละระบบกันครับ
อ๋อถ้าเราตั้งใหม่ประมาณ20,000
ตอนนั้นมันถ้าซื้อมาใหม่ๆมันตกเกือบ40,000
ตัวนั้น40,000ตัวนี้20,000 กว่าเนาะ
22,000ตัวนี้
22,000ตัวนี้ โอ้แต่ดูแล้วก็ดูคุณภาพมันน่าจะคงทนดีไว้
ถ้าพูดถึง
คงทนดีมันได้ซ่อมได้เลยบ่อยไหมเนี่ย ได้ซ่อมได้เลยบ่อยไหม
ก็ ไม่นั่นหรอกผมยังซื้อมาใหม่ๆอยู่นะในตัวนี้
คือนี้ยังใหม่ๆใช่ไหม
ใช้ไม่ถึงปี
อ๋อนี่ไม่ถึงปี ตอนนี้ดูใหม่อยู่โอ้โหสุดยอดเลย เรียกว่าเป็นบ้านเรือนที่สมบูรณ์ครบวงจรหมดเลย ทำนา แล้วก็ได้ข้าวมาก็มาขัดมาสีเอง เยี่ยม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 
ลำก็เอาไป ให้ปลาให้เลี้ยงสัตว์
เรียกว่าเป็นคุณครูตัวอย่างก็ได้เป็นเกษตรกรตัวอย่างก็ได้ ได้หมดเลย <laughs> สุดยอดเลยคุณครูสุวรรณ ธิบูรณ์บุญ เอาขอบคุณขอบคุณ <laughs> เอาเชิญเลยครับ
ทีนี้มาดูคู่ชีวิตของคุณครูสุวรรณธิบูรณ์บุญนะ
เพลงอะไรดีวันนี้เพลงอะไรดี
เล่นดนตรีนะครับนะเนี่ยเป็นดนตรีพื้นบ้านนี่
เอาเลยเอาหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง
ไม่ถึงเพลง
เป็นคนชอบ
เอาครึ่งเพลง
หลานอัดให้ครึ่งเดียว
สนุกนะ <laughs> เผลอๆก็
เอาครึ่งเพลงครึ่งเพลงครับครึ่งเพลง
เล่นดนตรีเล่นเพลงต่างๆนี่
นะเชิญท่านรับฟังในโอกาสนี้ครับ
ให้ คุณครูสุวรรณเพลินไปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีหลานๆนะครับที่ว่าเป็นแบบอย่าง
เอานี่คุณครูสุวรรณนะครับมาแล้วครับ
ให้กับบุตรหลานได้เป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวจะคุยกับคุณครูสุวรรณสักหน่อยหนึ่งนะตอนนี้ฟังดนตรีก่อนเอาเชิญครับ
นี่ก็เป็น คู่ชีวิตที่เป็นต้นแบบอีกท่านหนึ่งคือคู่ชีวิตของคุณครูสุวรรณ ธิบูรณ์บุญนะ
ยังไม่เก่ง
ครับช่วงสุดท้ายลองมาฟังข้อคิดจิตใจ
บรรยากาศ ของการอยู่ทุ่งนาผมอยู่ก่อนเกษียณอยู่มาตลอดครับ
กับ ผู้ที่
ผม
เป็นข้าราชการครูแล้วก็เกษียณ
ก็อยู่ธรรมดาอยู่ธรรมชาติของ อยู่ตามธรรมชาตินะครับไม่ได้
อยู่อย่างไรสบายลองมาดูข้อคิดจากคุณครูสุวรรณดูบ้างครับเผื่อได้เป็นแนวคิดครับ
พิธีไปทางอะไรมันก็มีทำไร่ทำนา เดี๋ยวนี้กำลังลง ต้นยาง
ครับ ปลูกต้นยางด้วย
ปลูกต้นยางประมาณ7 ไร่ 8 ไร่เนี่ยนะ
แล้วจะมียางแล้วมีอะไรบ้างที่คุณครูทำในช่วงนี้มีทุ่งนา ทุ่งนาประมาณกี่ไร่ทุ่งนา
ทุ่งนาประมาณ50นะครับ
โอ้วันนั้น10 ไร่นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยง
มีทั้งไก่เลี้ยงปลา
ไก่เลี้ยงปลา
ครับ
ถือว่า รู้สึกว่ามันมีบรรยากาศที่ น่าชื่นใจตลอดทั้งวันทั้งคืน <laughs> อากาศดีนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่าด้านสุขภาพจิตหลังจากเกษียณมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ทำอะไรนะครับ
ด้านสุขภาพจิตเป็นยังไงบ้างจิตใจรู้สึกเบิกบานยังไงหรือเปล่ามาอยู่ทุ่งนา
ก็อยู่สบายดีครับเพราะว่าผมถือว่าไม่มีภาระอะไรแล้ว ก็อยู่แบบไม่ต้องไปกดดันอะไรทั้งสิ้น
อ่า อ่า
ก็ทางลูกๆก็ไปทำธุรกิจ อยู่
อืม
มีไอติมมี ทำคาเฟ่
อืม อ๋อทำไอติมคาเฟ่ด้วย
ครับคาเฟ่อยู่ ทางขุมเงินนะครับ
อืมชื่อคาเฟ่อะไร
นะครับ
ชื่อคาเฟ่อะไรคาเฟ่อะไร
คาเฟ่สแบงนาคาเฟ่ก็ปลูกข้าวสีชมพู ปลูกทำบ่อปลาทำ
อ๋อ
มีหลายอย่างครับ
อ๋ออันนี้ก็คนไหนสนใจก็ไปแวะได้ใช่ไหมครับที่
ครับ
คาเฟ่ เอาล่ะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งของผู้เกษียณนะครับ ท่านผู้ใดเกษียณแล้วก็ถือตัวอย่างอย่างคุณครูสุวรรณได้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามาอยู่กับทุ่งนาบรรยากาศดีมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
บรรดาข้าราชการไม่ว่าจะสังกัดกระทรวงทบวงไหนก็แล้วแต่ <laughs> ถ้าท่านเกษียณแล้วเนี่ยท่านให้โอกาสมาอยู่บ้านไร่ปลายนาอย่างนี้นะ <laughs> จะเป็นบรรยากาศที่สงบเย็นนะครับ นะ มาอยู่กับธรรมชาติ ท่านที่เป็นข้าราชการเนี่ยจะ สวมหมวก <laughs> เป็นเจ้าคนนายคน พอสิ้นเดือนนี้เนี่ยเดือน กันยายนเนี่ยวันนี้วันที่27เนี่ย28 29 30เนี่ย หมดแล้ว นะถอดหมวก <laughs> คนที่เป็นข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจ หรือข้าราชการพลเรือน นะครับ เกษียณราชการแล้วเนี่ย หมด <laughs> หมดแล้ว เคยมีอำนาจเคยมีพรรคพวกเคยมีบริวาร เคยมีลูกน้อง อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ไปท่านก็ใจ <laughs> ปรับตัวปรับตน ปรับใจนะ ต้อง ปรับใจให้ดีละ บางท่านเคยมีอำนาจนะเคยเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย เกษียณปุ๊บเนี่ย เอาละหมวกถอดออกกลายเป็น สามัญชนแล้วนะเพราะฉะนั้น ต้องทำใจให้ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะ หัวโขนที่เขาสวมให้ ก็ถือว่าเป็นการสมมุติ นะ เก้าอี้นั่งที่เคย <laughs> นุ่ม เคยอยู่ในห้องแอร์นะมาแน่ออกมาแต่อยู่กลางทุ่งนั่นแหละดีอะห้องแอร์ไม่ถาวรหรอก นะอยู่กลางทุ่งกลาง ท้องไร่ท้องนา อยู่ในสวนอย่างเงี้ยนะบรรยากาศดี เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เรียนฝากกันได้ว่าบางท่านบอกว่าเกษียณแล้วอยู่เฉยๆระวังอยู่เฉยๆจะเป็นง่อย <laughs> ก็ต้องทำงาน ไม่มากก็น้อยต้องทำนะบริหารโดยเฉพาะการบริหารร่างกาย ก็ต้องหมั่นบริหารร่างกายตัวเอง นะ งานการ มีอะไรจะทำก็ทำ อย่าไป นั่งนั่งนอนนอน ทิ้งลมหายใจโดยเปล่าประโยชน์นะชีวิต มันต้องทำงานนะเพราะว่า ชีวิตน่ะคือการงาน นะ อาจจะทำงาน ในครอบครัว
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับ บุตรหลานทายาท หรือไม่ก็คนที่มีความรู้ ก็ตีแผ่ให้กับชุมชนให้กับสังคมให้กับประเทศชาติบ้านเมือง คนเกษียณยังทำงานได้อยู่เยอะ แม้จะอายุ60 ปี60 ปีนี่จริงๆกำลังวังชายังดีอยู่นะ อย่าได้คิดว่าหมดไฟอย่าไปคิดอย่างนั้น ทำไป นะงานมันคือการปฏิบัติธรรม นะก็อยากจะเรียนฝากว่า ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ท่านสอนไว้ว่า อันการงานคือค่าของชีวิต นะของประเสริฐสูงสุดอย่าสงสัย นะ เพราะนั้นถ้าเลิกทำงานเนี่ยมันจะเหมือนเครื่องยนต์ที่ไปจอดไว้แหละสุดท้ายมันก็ ผุพังไป นะเพราะฉะนั้น <laughs> ร่างกายจะอยู่เฉยๆนี่ ท่านก็จะเกิดโรคมารุมมาตุ้มเยอะแยะเลยล่ะ เพราะฉะนั้นการบริหารร่างกายมันก็เป็นการ สร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยนะการออกกำลังกายการทำงานเนี่ย นะตื่นเช้าขึ้นมาเดินไปโน่นเดินไปนี่ ว่างๆออกกำลังกาย นะ ทำงานเพื่อสังคมยังทำได้อยู่นะเรียนฝากท่านที่เคารพนะจะเป็นสังคมใกล้ตัวในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอจังหวัด ทำประโยชน์เพื่อชาติต่อไปได้ จนกว่าจะสิ้นอายุขัย นี่เพราะนั้นท่านอย่าไปน้อยใจว่าท่านเกษียณราชการแล้ว หมดคุณค่าคิดผิดแล้ว <laughs> คุณค่าที่ตัวเราเราทำตัวเราให้มีค่ามันก็จะมีค่าตลอดไปแหละนะ นี่ก็เรียนฝากข้อคิดจิตใจสำหรับพี่น้องที่เป็นข้าราชการซึ่งจะเกษียณใน3 วันเนี้ย <laughs> ขอทุกท่านได้ เกษียณแล้วก็จงอยู่ดีมีสุข ทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ